ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงความรักแบบรายธาตุค่ะ จะเป็นของชาวธาตุลมนะคะ ธาตุลมก็มีราศีกุมภ์ ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายในช่วง 15 วันค่ะ คือวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 นะคะ แล้วก็จะ โฟกัสเฉพาะเจาะจงไปในความสัมพันธ์ที่กำลังมีปัญหากันอยู่นะคะ เราจะมาหาทางออกกันนะคะ หรือว่าจะมาดูกันค่ะว่าทิศทางความรักระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรในช่วง 15 วันนี้นะคะ ดวงในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID มาก็ได้ค่ะ มันจะมีตัวหนังสือสีชมพูอยู่ด้านล่างตามนี้นะคะ ก็แอดได้ตามนี้เลยนะคะ แล้วกวางก็ฝากสนับสนุนช่องด้วยนะคะ ก็มีหลายช่องทางค่ะ ก็คือ 1 การสมัครสมาชิกช่องนะคะ เดือนละ 50 บาทค่ะ อีกอันนึงนะคะก็คือดูโฆษณาให้กวางหน่อยนะคะนะเป็นกำลังใจให้กันค่ะ หรือว่าจะกด Super Thanks ก็ได้นะคะ หรือจะคอมเมนต์ support กันมาก็ดีค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ วันนี้กวางใช้ไพ่สำรับนี้ค่ะ จะเป็นของคนไทยนะ จะเป็นแบบน่ารักมุ้งมิ้งนิดนึงค่ะ แต่ว่าให้ความหมายที่ค่อนข้างตรงไปตรงมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูปัญหากันก่อนเลยค่ะ ว่า คุณกับเขาเนี่ยมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะ ใบแรกที่ขึ้นมาค่ะ เป็นไพ่ Chariot ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดน ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมก็ได้ค่ะ หรือมีความคิดที่ต่างกันมากๆ นิสัยที่ต่างกันมากๆก็ได้นะคะ จูนกันเท่าไหร่ก็จูนกันไม่ได้ จูนกันไม่ติดสักทีนะคะ มันอาจจะเป็นในช่วงหลังๆนะ วางคิดว่าช่วงแรกอะค่ะ ที่คุณคุยกันคบกันเนี่ยทุกอย่างก็จูนติดหมดแหละ บางครั้งบางคราวเราก็มองข้ามสิ่งที่เราไม่ชอบไปนะคะ แล้วก็คบกันมาได้สักระยะหนึ่งสักพักหนึ่งนะคะ ตัวตนของแต่ละคนเนี่ยมันค่อยๆออกมาค่ะ แล้วจะเปลี่ยนอะไรตอนนี้มันก็ค่อนข้างยากแล้วที่จะเปลี่ยนนะคะ ไพ่ Chariot ค่ะยังบ่งบอกว่า คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎค่ะ สามารถดูวันที่เราก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ หรือความรักความสัมพันธ์ใน EP นี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลกันค่ะ เป็นรักมีระยะทาง นานๆทีเจอกันทีเดือนนึงเจอกันครั้งสองครั้งนะคะ หรือบางคนเนี่ยทั้งเดือนไม่ได้เจอหน้าเจอตากันเลยก็เป็นไปได้ เนี่ยค่ะ มันก็เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคที่ทำให้คุณสองคนเนี่ย ไม่ค่อยเข้าใจกัน ไม่ได้เพิ่มความหวาน ไม่ได้เพิ่มความรักให้แก่กันนะคะ ต่อมาค่ะ มีไพ่ Tower นะคะ ทะเลาะอะไรกันรุนแรงหรือเปล่านะคะบางคนอาจจะมีปากมีเสียงกันในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ ส่วนใครที่ มันมีคุกรุ่นมาละ รู้สึกว่าอยากจะเถียง อยากที่จะมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องแบบเก็บเอาไว้นิดนึงนะคะ จะได้ไม่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะคะ หรือไม่นะคะ ไพ่ใบนี้ก็อาจจะหมายถึงว่า คุณอาจจะไปเจอเรื่องราวช็อกของเขามาก็ได้ ไม่คิดว่าเขาจะเป็นแบบนี้อะไรแบบเนี้ย เขาอาจจะเป็นคนที่ดูแล้วธรรมะธรรมโมเนอะกลับบ้านตรงเวลาตลอดเวลา แล้วก็รายงานถ่ายรูปอะไรให้เราเห็นอะไรอย่างงี้ด้วย สุดท้ายแล้วเนี่ย เราอาจจะไปรู้มา ว่าเขาเนี่ยหนีไปเที่ยวกับคนนู้นคนนี้คนนั้นนะคะ หรือว่าเอาเงินของเราไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย อันนี้ค่ะ มันเป็นเรื่องราวที่เรารู้สึกช็อก มันอาจจะมีเหตุการณ์อื่นๆก็ได้นะคะ แต่ว่ากวางยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ หรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่เรากับเขาเนี่ยก็คบกันมาดีแหละ นะ บางคนเนี่ยคบมีระยะทางก็คบกันมาเรื่อยๆ คุยกัน Good morning Good afternoon อะไรก็ว่ากันไป แต่พอมันอยู่ๆจุดหนึ่งเนี่ย เขาอาจจะแบบมาบอกเลิกคุณกระทันหันทันด่วนฟ้าผ่ามาเลยนะคะ แบบช็อกว่าเฮ้ยยูทำไมถึงเลิกกันหรืออะไรแบบเนี้ย คือมันก็ช็อกอะ แล้วบางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะติดต่อกลับไปได้ด้วยนะ ยิ่งช็อกเข้าไปอีก double shock เลยนะ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ มีไพ่ Queen of Cup นะคะ แล้วก็ตามด้วย Hierophant ค่ะ เรื่องช็อกอีกอันนึงที่กวางมองเห็นนะคะ อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ ว่า ตัวคุณเนี่ยค่ะ คบกับเขาอยู่ดีๆ เขาก็เปิดตัวคุณนะ ลงโซเชียลอะไรเงี้ย ก็ดูแล้ว ธรรมดาเนาะ ปกตินะคะ แต่ทำไปทำมา เขาอาจจะมีภรรยาซ่อนไว้ มีสามีซ่อนไว้ มีครอบครัวที่เขาซ่อนไว้ มันก็ทำให้เราช็อกค่ะ เมื่อวานยังพาเราไปทานข้าวอยู่เลยอะ เมื่อวานยังลงรูปเราอยู่เลยอะ แล้วทำไมวันนี้อยู่ๆ มีใครที่ไหนก็ไม่รู้ เดินเข้ามาบอกว่าเราเป็นมือที่3ช็อกได้เหมือนกันเนาะ นะ คุณเจอเรื่องช็อกแบบไหนกันบ้างเอ่ย นะคะ ต่อมานะคะมีไพ่ Hierophant ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภนะคะหรือว่าจะเป็นชาวธาตุน้ำค่ะธาตุน้ำก็มีราศีมีนราศีกรกฎแล้วก็ราศีพิจิกนะคะสามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะเป็นการนับแบบตะวันตกค่ะอีกปัญหาหนึ่งที่กวางเห็นนะคะก็คือ ทุกคนไม่ใช่หมายถึงว่าทุกคนจะมีปัญหาตามนี้ ทั้งหมดนะ มันอาจจะมีแค่1อย่าง2อย่างเท่านั้นเองนะคะถ้าใครที่มีแบบตามนี้ทั้งหมดเนี่ยก็ปวดหัวพอสมควรนะคะแต่กวางคิดว่าอาจจะไม่ได้ ยากอะที่จะเจอตามนี้ทั้งหมดอะอีกปัญหาหนึ่งที่กวางเห็นตามไพ่ขึ้นมานะคะก็คือเขาคนนี้ ไม่ค่อยตรงไปตรงมา เราอะบอกให้เขาแบบเข้ามาที่บ้านเราเถอะนะมาให้พ่อแม่เราเห็น ให้รู้นะค่าตาว่าเธอเป็นใคร นะแต่ว่าจนแล้วจนรอดอ่ะ เขาก็ไม่มาสักทีไม่เข้าประตูหน้าแต่เข้าประตูหลังจ้ะ คือแบบแอบแอบมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจว่าพ่อแม่จะมองเขายังไงหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะต่อมาค่ะเป็นไพ่ The World ค่ะไพ่ The World เนี่ยก็ยังคงย้ำนะคะว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความห่างกันนะอาจจะเรื่องของระยะทางนะคะเรื่องความแตกต่างในด้านภาษาในด้านวัฒนธรรมนะคะนะหรือบางคนเนี่ยมีรักออนไลน์พอรักออนไลน์แล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยอะ่ะบางทีก็ไม่ได้เจอกันเลยก็เป็นไปได้มันก็เป็นอุปสรรคเหมือนกันนะคะคุณขาเนาะ ต่อมาค่ะมีไพ่ Devil เธอสังเกตไพ่ Devil อันนี้สิ มันเธอกับเขานะ แล้วก็เขาไปจับมือใคร ลองดูไพ่ ใครอยู่ในสถานการณ์แบบนี้บ้าง อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ว่าคุณกับเขาเนี่ยคบกันมาแบบปกติธรรมดานะคะ แล้วเขาก็อาจจะไปมีมือที่สามไปดึงมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องบางคนช็อกกว่านั้นอีกอีมือที่สามเป็นอะไรเป็นเพื่อนจ้า เป็นเพื่อนสนิทเราหรืออะไรอย่างเงี้ยโอ้มันก็ มัน <laughs> กวางหาคำพูดไม่ถูกเลยนะคะคือมันก็แย่มากๆเลยนะทำให้คุณรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจพอสมควรนะหรือความรักความสัมพันธ์เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยก็ได้นะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอาจจะมีเรื่องของ18บวกเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะคะ แล้วก็เธอกับฉันไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันเคว้งคว้างกันไปเคว้งคว้างกันมานะ อ่ะต่อมาค่ะมีไพ่2ดาบค่ะ ทุกครั้งที่คุณจะเลือกอะ ทุกครั้งที่คุณจะเลือกเดินออกมาจากความสัมพันธ์เนี้ย กวางคิดว่าคุณเนี่ยเลือกไม่ได้ เลือกไม่ได้ อันนี้ถ้าแปลอีกอันหนึ่งนะ Devil ก็คือหมายถึงว่าตัวเราเนี่ยยังคงยึดติดอยู่กับเขา นะมันก็เลยเลือกไม่ได้ นะแต่ว่ามันเหมือนแบบว่า ตั้งแต่เดือนหนึ่งมาจนถึงเดือนนี้มันอาจจะมีความคิดแบบนี้ทุกเดือนเลยว่าฉันจะไปทางนี้ดีหรือทางนี้ดีทางนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็เลือกไม่ได้สักที นะ เดี๋ยวกวางขอดูราศีนิดนึง ราศีอันนึงที่กวางเห็นนะคะก็คือราศีมังกรค่ะ ใครที่มีประมาณนี้ตามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ไพ่ทาโร่มันจะมี2แบบเนาะใครที่อยากจะเรียนไพ่ก็สามารถมาติดต่อเรียนกับกวางได้นะคะ ก็อ่านได้ตามแบบ original นะคะอีกอันนึงก็คือจากที่ศิลปินนะ create ขึ้นมาก็อ่านตามหน้าไพ่นะคะ แล้วแต่จินตนาการนะคะ ต่อมาค่ะมาดูกันค่ะว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยในช่วง15วันเนี้ยมันจะไปในทิศทางไหน อย่างบางคนเนี่ย รู้ว่าเขาอาจมีใครแต่ยังจับไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูกันไหมว่าจับได้หรือเปล่านะคะหรือว่า พอจับได้แล้ว เขาจะเป็นยังไงทำยังไงนะประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้ลึกกว่านี้หรือมีคำถามเป็นของตัวเองกวางแนะนำให้ดูส่วนตัวนะคะก็ขอชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขาค่ะใบแรกค่ะ มีไพ่ Justice ค่ะ คิดเยอะคิดมากเนาะณตอนนี้ค่ะกวางคิดว่าตัวคุณก็ยังคงชั่งใจอยู่อะค่ะชั่งใจอาจจะเป็น ฝั่งหนึ่งเห็นไหมมันเป็นตาชั่งใช่ไหมคะฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นความดีของเขาก็ได้อีกฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นความชั่วร้ายของเขาก็ได้คุณพยายามเวทอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลา เวทไปเวทมาก็ไม่ได้สักทีเลยอะค่ะนะ พอเวทไปรู้สึกว่าความชั่วร้ายมันเยอะกว่า แต่สักพักเดี๋ยวเขาก็เข้ามาง้อค่ะ พอง้อมันก็เป็นความดีความดีมันก็ขึ้นมานะจินตนาการไปตามกวางด้วยนะคะ มาดูกันต่อนะจ๊ะ สี่ไม้ค่ะ เหมือนมีหลายคนตะโกนบอกให้กวางรู้เลยค่ะว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ค่ะคุณกวางเพราะว่า คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นครอบครัวกัน จดทะเบียนสมรสกันแล้วอยู่ชายคาเดียวกันแล้วนะคะ จะขนของออกจากบ้านมันก็เรื่องใหญ่เรื่องโตนะคะมันอาจจะเป็นไปได้นะคะแล้วไพ่ Justice ขึ้นมาด้วยนั่นหมายถึงว่าบางคนเนี่ยมีทะเบียนสมรสนะหรือว่ามีความยุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายอยู่ด้วยดังนั้นจะออกไปซะทีเดียวก็คงยากอาจจะมีเรื่องสิทธิ์เลี้ยงดูบุตรอีกอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ว่าจะเป็นยังไงต่อนะคะ The Star ค่ะไพ่บอกว่าในเมื่อถ้ามันแยกกันไม่ได้อะ เราก็มาดูแลตัวเองไหม มาดูแลตัวเอง เพราะว่าไพ่ keyword ของ The Star เนี่ยก็คือการ healing yourself ก็คือการที่จะพักอกพักใจ ให้มันดีขึ้นอะไรแบบนี้นะ ไหวไหม เอามาลองสักตั้งนึงหน่อยไหม มาลองสักตั้งนึงนะคะ กวางก็ไม่สามารถบอกระยะเวลาคุณได้หรอกค่ะ ว่าคุณจะเยียวยาตัวเองได้ กี่เดือนกี่ปีใช้เวลาเท่าไหร่ เพราะกวางก็บอกตามตรงอะนะคะ ว่าตัวกวางเองตอนอกหัก คนที่กวางรักมากที่สุดเนี่ย กวางใช้เวลาถึง2ปีนะ แต่ถ้าตอนนี้กวางไปเจอหน้าเขากวางก็ยังคงร้องไห้อยู่ <laughs> นะ อันนี้ก็ต้องบอกตามตรงเนาะ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับส่วนบุคคลนะคะ อ่ะ เป็นไพ่ขึ้นมาบอกว่าเราควรจะต้องมาดูแลตัวเอง เทคแคร์ตัวเองแล้วนะ ลองกลับมาพักใจ ไม่ต้องไปสื่อสารอะไรกับเขามากนัก ไม่ต้องไปสื่อสารอะไรกับเขามากนัก เนี่ยไพ่เห็นไหมมันเป็นไพ่แม่มด แล้วกำลังแบบ ปรุงยาอยู่ใช่ไหม นั่นหมายถึงว่าถ้าคุณอยู่นิ่งๆเฉยๆอ่ะ ไม่แน่นะ ไอ้มนต์วิเศษที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ย จะเรียกเขากลับมา ฟังดูพูดเหมือนแบบ เหมือนไร้สาระนะ แต่ถ้าตามหลักจิตวิทยาคือ แบบ การที่เราไม่คอนแทคไป มัน powerful ที่สุดแล้ว เขาจะเอ๊ะ เขาจะแบบ เฮ้ย เป็นอะไรวะ เมื่อก่อนเคยติดต่อหาเขาแบบ 24 hour แต่ตอนนี้คือเราไม่ได้ติดต่อไปเขาจะเริ่มเอ๊ะ สิ่งที่เคยได้มันไม่ได้อีกแล้ว มันจะรู้สึกร้อนรน เป็นปกติของมนุษย์ค่ะ แต่ถ้าคุณทำได้นะ มันจะดี หรือไม่ค่ะ คุณไม่อยากที่จะอยู่คนเดียวไม่เป็นไรค่ะ กลับมาเสริมสวยดูแลตัวเอง ตั้งแต่เล็บหน้าทำผม คุณผู้ชายด้วยนะคะ ก็อย่าปล่อยปละให้เล็บดำหรืออะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ แล้วก็ต้องมาแต่งตัวตัวเองนะคะ ให้ดูสะอาดสะอ้านนะคะ ต่อมาค่ะ มีไพ่อะไรเอ่ย เห็นไหมดูไพ่เข้าเส้นชัยใช่ไหม ถ้าคุณกลับมาดูแลตัวเองได้แล้วนะคะ แน่นอนค่ะ ขี้คลานเขาจะคลานเข้ามาค่ะ <laughs> เขาจะมาค่ะ เขาจะมาเนาะ ดังนั้นความรักความสัมพันธ์เนี้ยไปต่อได้ ไปต่อได้ ต่อมาค่ะ ไพ่อะไรเนี่ย หกถ้วยนะคะ6ถ้วยแน่นอนค่ะมันยังคงไปต่อได้เนาะ เขาน่าจะเป็นพวกประเภทชอบเอาชนะหรือเปล่า ถ้าเป็นพวกชอบเอาชนะดีเลยค่ะนะ ให้เขาแบบว่า มาหาเรานะแล้วก็ให้เหมือนตายใจว่าเธออะชนะแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆไม่ใช่คนที่เหนือและเขียนบทอะคือฉัน ขอดูความคิดของเขาหน่อยค่ะความคิดของเขา8ไม้ค่ะใครที่เขาโดนเขาบล็อกอยู่กวางคิดว่าเดี๋ยวเขาก็ปลดบล็อกนะ5เหรียญค่ะช่วงนี้เขาช็อตนะ เขาช็อตดังนั้นเขาจะกระดิกตัวอะไรไปไหนทำอะไรอ่ะมันค่อนข้างยากเวลาคนเงินไม่มีอ่ะความรักมันก็ห่อเหี่ยวไปด้วยแหละค่ะคุณขา จริงไหมเอ่ยนะ ต่อมาค่ะมี5ดาบค่ะถ้าคุณทะเลาะกันรุนแรงนะคะในช่วงเวลาที่ผ่านมา ตอนนี้อารมณ์เขายังรุนแรงอยู่ ดังนั้นก็รอให้เขาแบบสงบสติอารมณ์ก่อนนะอย่าไปเร่งอย่าไปรีบ และอีกอย่างอ่ะมันเป็นไพ่ที่อาจจะหมายถึงว่า คุณเนี่ย เขาคิดว่าคุณเนี่ยชอบหาเรื่องทะเลาะเขา อันนี้กวางไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครหาเรื่องใครก่อนนะคะเราบางครั้งบางคราวเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปแบบไปกระเช้าเย้าแหย่อะไรกับเขาเนาะอยู่กันก็อยู่ดีๆกันก็ได้ ต่อมาค่ะเป็นไพ่ Queen of Wands ค่ะ ตัวคุณนะคะยังคง มีเสน่ห์ในสายตาเขาอยู่เขาคิดว่าคุณเป็นคนเก่งมากๆทำนู่นทำนี่ได้ดี เสมอแล้วก็ดูแลเขาได้ด้วย นะคะ เหมือนกับเวลาที่เราหาคนในอนาคตอะเราก็ต้องหาคนที่เก่งใช่ไหม ดูแลได้อ่ะต้องนอกจากความรักนะนอกจากความรักเราก็ต้องหาองค์ประกอบอื่นๆด้วยใช่ไหมถ้าไม่ใช่ความรักอย่างเดียวเนี่ยมันก็ดูนิทานเกินไปเขาอ่ะก็มองหาสิ่งนั้นในตัวคุณอยู่นะคะแล้วก็รู้สึกว่าตัวคุณก็ค่อนข้างครบเครื่องเหมือนกันเนาะเลิศอยู่นะ อ่ะนี่ก็คือความคิดอะไรของเขานะคะกวางขอดูความรู้สึกนิดนึงนะคะ ความรู้สึกมี lover จ้า มี1ไม้ค่ะแล้วก็ตามด้วย2เหรียญค่ะ อยากให้กลับมาดูดดื่มเหมือนเดิมนะคะนะหรือว่าเขาอะตั้งใจไว้คือในความคิดจินตนาการของเขาว่าถ้าได้กลับมาเมื่อไหร่เขาจะพยายามที่จะเอาตัวไปแนบชิดคุณพยายามให้แบบปลุกไฟรักอีกครั้งหนึ่งแต่มันก็คือแล้วแต่คนเนี่ย คือบางคนเนี่ยอาจจะแค่จินตนาการอย่างเดียว แต่ว่าพอไปถึงเวลาทำไม่เป็น <laughs> เขินอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะ อ่ะนี่ก็คือเรื่องราวของ คุณนะคะกวางขอไพ่ข้อความอีกนิดนึงแล้วกัน ข้อความ ที่เขามีให้คุณค่ะ ใบแรกค่ะ I adore you นะคะ ก็คือเขาเอ็นดูคุณ เขาคิดว่าคุณน่ารักนะ แม่อะไรนะ ขมองหมีขมีหมันเหรอ <laughs> ไม่รู้ว่ากวางใช้คำไม่เป็น เอาเป็นว่า เนี่ยคือเป็นความน่ารักแล้วกัน นะ โอ้ยพูดผิดก็โป๊ะได้อีกเนาะกวางเนาะ ต่อมาค่ะ เขาเนี่ย คือเหมือนแบบว่า การที่แก้มคุณเนี่ยแดง หน้าคุณแดง หรือเวลาที่คุณทำท่าเขินอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่แบบเกินต้านทานมาก เขาหลงเสน่ห์ในความแบบ กระมิดกระเมียนอะ <laughs> พอทำได้ไหมเอ่ย ไม่ใช่บอกว่าพอทำได้ไหมสิ แสดงว่าถ้าไพ่ขึ้นมาอย่างเงี้ย แสดงว่ามีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาดูคลิปอะ แล้วมีนิสัยแบบนี้ เวลาเขินแล้วจะหน้าแดง แบบออกแนวตัวนิดตัวน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอเขาเห็นแล้วเขาก็รู้สึกว่า ว้าว มีเสน่ห์นะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ หนึ่งใบ โฟน ออนล็อกนะคะ คือหมายถึงว่าเขาอะไม่อยากให้คุณเนี่ย ข้ามเส้นเขามาก ไม่อยากให้คุณข้ามเส้นเขามากนะ อะไรที่มันเป็นเรื่องส่วนตัว เขาก็อยากให้มันเป็นเรื่องส่วนตัว บางครั้งเนี่ย การที่ เขาไม่แชร์ความรู้สึก ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากแชร์ แต่ว่าเขาอาจจะแชร์ไม่เป็น ไม่เคยทำมาก่อน หรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเรื่องราวของ คุณคนธาตุลมนะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ฝากสนับสนุนกวางด้วยนะคะ กวางมีสมาชิกเนาะ ต่อเดือนเนี่ย เดือนละ 50 บาทนะคะ สามารถถามคำถามได้ฟรี 1 คำถามนะคะ แต่ถ้าคุณเนี่ยมาดูหลังไมค์ส่วนตัวเนี่ยค่ะ ราคา 1 คำถามอ่ะ มันก็จะแพงมากกว่านี้นะคะ ดังนั้นกวางคิดว่าการสมัครสมาชิกช่องอ่ะ แล้วมาถามกวางอ่ะ มันจะคุ้มค่ามากกว่านะคะ วันนี้กวางต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย